เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน ปอบห่าก้อม แห่งเมืองเขมร สวัสดีครับ ผมชื่อว่าทัศน์ ผมเป็นชาวเมือง ที่มีความชื่นชอบ การเดินป่าเป็นพิเศษ และงานอดิเรกผมนั้น จะเป็นการขับรถโฟร์วีลลุยป่า เอาเป็นว่า อะไรที่เกี่ยวกับป่าป่านั่นแหละครับ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ผมมีแพลนกับเพื่อนอีกสองคน คือใหญ่กับแมว ว่าแล้วจะเข้าป่าเขมรกัน เพราะทางนั้นป่า ยังคงความเป็นป่า ที่สามารถเรียกได้เต็มปากว่า มันคือป่าจริงๆไงล่ะครับ เพราะความอุดมสมบูรณ์ต่างๆระดับที่ยังต้องมีพรานนำทาง เมื่อกำหนดวันเวลานัดหมายกันได้ ผมกับใหญ่และแมว ได้ไปเจอกันกับพรานหอม เพื่อจะนำทางให้เราเข้าไปในป่ากัน โดยครั้งนี้ พรานหอมนั้น ไม่ได้เอาลูกหาบติดไปด้วย ทั้งหมดทั้งมวลจึงมีกันแค่สี่คน ส่วนข้าวของสัมภาระ ก็ต้องเป็นของพวกเรา ที่ต้องแบกกันไปเอง เมื่อเดินมาถึงชายป่า ก็ทำพิธีเปิดป่ากัน เมื่อพรานหอมเริ่มไล่เวทมนต์ ก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับรู้ โดยการทำให้ท้องฟ้าตอนเที่ยง แดดจัด ให้กลายเป็นท้องฟ้าครึ้มไปด้วยเมฆ ลมและพายุ ที่อยู่ๆก็ก่อตัวขึ้นมา แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย นกน้อยนกใหญ่ พากันบินว่อน ส่งเสียงร้องกันอย่างแตกตื่น ไม่ทราบว่า ด้วยมนต์อำนาจ คาถาของพราน หรือด้วยความขลังของป่าผืนนี้กันแน่ ใหญ่เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกและรับรู้ได้ถึง สิ่งที่ค่อนข้างไม่ชอบมาพากล และสิ่งนั้น กำลังรอการมาถึงของเราพรานเองก็เหมือนจะรับรู้ได้เช่นกันแต่ก็ไม่มีใครได้พูดอะไร เมื่อเสร็จพิธี แล้วก็เดินทางกลับเข้าป่ากันตามปกติ เดินมาได้สักระยะฟ้าก็เริ่มมืด พรานหอมจึงพูดว่า คืนนี้ เราจะพักกันตรงลำธารข้างหน้า เดินต่อไปอีกหน่อยก็จะถึง จะได้หาปลาไว้กินมื้อเย็นด้วย แมวก็บอกว่า เราจะทำห้างกันหรือพ่อหอม พรานจึงตอบว่า คืนนี้คงไม่ต้องทำ เพราะที่นี่ ข้ามาพักบ่อยห้างที่ทำไว้ น่าจะยังพอขึ้นไปนอนได้ เมื่อทุกคนเดินทางมาถึง ก็เจอกับห้างจริงๆและทั้งหมดทั้งมวล ก็ช่วยกันหาปลา ทำกับข้าว ก่อไฟ และได้ขึ้นไปพักกันบนห้าง ซึ่งก็มีคำสั่งของพรานว่า ถ้าเห็นอะไร หรือใคร ก็อย่าทัก และอย่าลงไปเป็นอันขาด ซึ่งทุกคน ก็ยินยอมทำตามแต่โดยดี ค่ำคืนรัตติกาลผ่านไปเป็นเวลาสองยามแมว ก็ได้ยินเสียงแว่วเสียงหนึ่ง ดังขึ้นมา จากใต้ห้างของเขาเอง แมวได้เห็นสิ่งที่มีชีวิต รูปร่างคล้ายคนหรืออาจเป็นคน มาทำอะไรอยู่ตรงไหดิน ที่ใส่ปลาที่หามาตุนไว้ จึงได้นำไฟฉาย ค่อยๆส่องดู ภาพที่เห็นตรงหน้าถึงกับต้องผงะ สิ่งนั้นคือคนแก่ๆที่เลือดปลาเต็มปาก ปากนั้นก็ยังคาบปลาเป็นๆที่ยังดิ้นอยู่ เมื่อชายปริศนารู้ตัวว่าตนเองถูกไฟส่องจึงรีบพุ่งตัวหายไปในป่า จนแมวประหลาดใจ ที่คนแก่มีหนังติดกระดูกจะเคลื่อนที่ได้ว่องไวอะไรขนาดนี้ ส่วนพรานนั้น ก็ดูเหมือนจะเห็นเหตุการณ์อยู่จากห้างของตน ส่วนผมก็นอนนิ่งมือเย็นเฉียบ ด้วยความกลัว เพราะแสงไฟของแมวนั้น มันสาดส่องร่างนั้น จนพวกเราเห็นกันครบทุกคน เรื่องเล่าอันน่าขวัญผวาผ่านพ้นไป รุ่งสางวันที่สองในป่าเราลงมาตรวจสอบไหดิน ผลคือ ไม่เหลือปลาสักตัว มีแต่น้ำในลำธารที่อยู่ข้างในแต่บัดนี้ มันแดงฉานไปด้วยเลือดปลา ปอบหน้า เสียงพรานท่านบอก แล้วมันจะตามเรามาอีกไหมครับ ใหญ่พูดขึ้น พรานคิด แล้วตอบอย่างไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า มันอาจมา เพราะเรามีของให้มันกิน หรืออาจไม่มา หรือมันจ้องจะกินพวกเราคนใดคนหนึ่ง ก็เป็นได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปหรอก ตราบใดที่ยังอยู่บนห้าง ทุกคนจะปลอดภัย และพรานยังอนุญาต ให้ใช้ปืนได้ หากมันจะปีนขึ้นมาจริงๆและกำชับให้ใช้กระสุนของแกเท่านั้น และการเดินป่า ก็เป็นไปอย่างปกติสุขในช่วงเวลากลางวัน ยังไม่มีใครรู้ว่ามันคืออะไร ผีอะไร หรือคนบ้า มาได้ยังไงมาจากที่ไหน เรื่องทุกอย่าง ทุกคนคิดเหมือนกัน แค่ไม่มีใครพูดมาก็เท่านั้น คืนที่สอง เมื่อแสงตะวันดับลง ผืนป่าทั้งผืนก็ถูกปกคลุมไปด้วยความมืด เสียงสิงสาราสัตว์ต่างๆดังระงมขึ้นในช่วงหัวค่ำทุกคนต่างคิดเรื่องผีปอบ แต่ด้วยความเหนื่อยล้าตลอดการเดินทาง จึงพากันเผลอหลับไปเมื่อไหร่ไม่รู้ จนอยู่ๆผมใหญ่และแมว ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา พอเสียงปืน พร้อมกับเสียงพรานตะโกนลั่น พอไม่มีอะไรให้มึงกิน ก็จงกินพวกกูเลยหรือ พร้อมกับระเบิดกระสุนใส่มันไปอีกนัด แต่ร่างนั้น กลับแค่เซไปตามแรงปืน และค่อยกลับลุกขึ้นกระโผกกระเพก เดินเข้ามาอีกครั้ง ชายแก่ที่มีเพียงหนังหุ้มกระดูก เบ้าตาลึกโบ เสื้อผ้าขาดวิ่น พร้อมจนเห็นซี่โครง ที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีแรงที่จะขยับตัวได้ด้วยซ้ำแต่เวลานี้ มันถูกลูกหาลูกปืนอาคมยิงกระหน่ำเม็ดแล้วเม็ดเล่าแต่ก็ทำได้เพียงแค่ ผลักให้มันถอยไปก็เท่านั้น มันค่อยๆเดินเข้ามาอย่างช้าๆจนลูกปืนของพรานหมด เสียงพรานพูด ไม่ธรรมดาแล้วโว้ย หรือมันจะเป็นหากล้อง เฮ้ยพวกเอ็ง ยืนดูพระแสงดาบเลเซอร์อะไรวะ ช่วยกันยิงสิโว้ย จะให้มันปีนขึ้นมาลากไส้หรือไงวะ พอพวกเราตั้งสติได้ก็กระหน่ำยิงกันแบบรถแลกแจกแถม ยิงกันไปชุดใหญ่จนผีซากศพนั้น เซหงายท้องล้มลงไป แต่มันก็กลับพยุงร่างจะลุกเดินขึ้นมาอีก แมวตะโกนถามพรานเสียงลั่นว่าคาถาฉับพลัน สิ่งน่าเหลือเชื่อก็เกิดขึ้น มีผีร้ายเดินมาถึงต้นไม้ มันก็ถูกอำนาจบางอย่างผลักมันออก เป็นอย่างนี้สองถึงสามครั้งจนมันล้มเลิกความพยายาม และเดินหายเข้าไปในป่า ตะปอมอะไรนะ เสียงแมวถามพรานหันมาตอบว่าหาก้อมโว้ยไม่ใช่ตะปอม มันคือปอบเรียกว่าโคตรปอบก็ได้พวกนี้วิญญาณร้ายแก่กล้าและรวมกับวิญญาณร่างต้นไม้จนได้เป็นหนึ่งเรียกว่าเกินกินสมบูรณ์นั่นแหละ บวกกับวิชาอาคมที่แก่กล้าครั้งยังเล่นของ มันจึงสั่งให้ร่างสังขารที่ตายซากแบบนั้น ลุกเหินได้ไงล่ะ ถ้าเป็นปอบทั่วไป พอร่างหมดสภาพ มันก็ต้องออกเพื่อหาที่อยู่ใหม่ แต่หาก็ไม่ใช่ ต่อให้เป็นผีตายซากเหลือแต่กระดูกมันก็ยังเดินเหินได้ และปราบยากดีนักแล แล้วเราจะเอายังไงกันดีครับใหญ่ร้องถาม เอายังไงน่ะเหรอ จากการที่ข้าเป็นพรานนับสิบปีเจอเหตุการณ์นี้ข้าว่า ทุกคนเงียบฟังพรานพูดต่อ ข้าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน พวกเรามองหน้ากัน และพูดพร้อมกันว่าฮะไม่รู้ ชิหายละเสียงแมวดังขึ้น จะผ่านคืนนี้ไปได้ยังไง เออน่า ข้าจะหาวิธีเอง พรานพูดขึ้น ในช่วงเวลากลางวัน ขณะที่เรากำลังเดินป่า ก็เห็นพรานไปตักน้ำในลำธารมาสองกระบอกใหญ่ๆและนั่งบริกรรมคาถามาตลอดเป็นเวลาสองชั่วโมง แล้วค่อยๆลืมตาขึ้นแล้วพูดว่า คงจะใช้ได้แล้ว และยังพูดต่อว่าตอนบริกรรมมันมีแวบหนึ่งเข้ามาในหัว น่าจะเป็นจิตผูกพัน หรือจิตสุดท้ายของใครบางคนที่ตายที่นี่อาจเป็นพรานคนอื่น หรือนักท่องเที่ยวคนอื่น บอกว่าให้ช่วยปราบผีร้ายตนนี้ด้วย พวกเขาจะได้ไปผุดไปเกิดเสียที เพราะความแค้นที่ถูกไอ้ผีตนนี้ ทำให้พวกเขาต้องตาย ด้วยแรงอาฆาตนี้ มันเลยทำให้พวกเขาไปไหนไม่ได้ แต่คิดดูแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกับการที่จะปราบโคตรปอบนี้พรานจึงให้พวกเรานั้น เตรียมตัวให้พร้อมคาดว่าคืนนี้มันต้องตามมาอีกเป็นแน่ พรานจึงพูดออกความคิดเห็นว่า หรือเราจะไปตั้งหลักในถ้ำดี ใกล้ๆถ้ามีถ้ำอยู่ด้วยเราจะได้อยู่ในถ้ำนั่นไหม หรือจะสร้างห้างขึ้นแถวนี้ไม่ทราบว่าแต่ละคนให้เหตุผลอย่างไรกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็เลือกถ้ำพรานท่องมนต์บางอย่าง โดยบอกว่าเป็นการปิดปากถ้ำไม่ให้ใครหรืออะไรก็ตามสามารถเข้ามาหาพวกเราได้ และก่อไฟไว้หน้าถ้ำเวลาผ่านไปไม่นานยังไม่ทันพ้นครึ่งคืน ขณะที่พวกเรายังไม่หลับเสียงพรานก็พูดขึ้นว่ามันเอาว่ะ สิ้นเสียง ก็มีลมพัดแรงมา จนส่งเสียงหวีดหวิวอยู่หน้าถ้ำเราต่างเดินมาที่ปากถ้ำ เพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่เห็นตรงหน้า คือฟ้าแลบฟ้าร้องฝนตกหนักมาก ไม่นานก็ปรากฏร่างเพื่อนผู้ประสงค์ร้ายของเรา มันมาแล้ว เสียงพรานบอก ปอบห่าก้อมพยายามจะแทรกม่านพลัง ที่มองไม่เห็นที่ปิดปากถ้ำอยู่ จนมันสามารถพังเข้ามาได้แต่ก็เจอน้ำในกระบอกไม้ไผ่ที่พรานปลูกเสกขึ้นมาเมื่อตอนกลางวันสาดเข้าไปที่ใบหน้าหนึ่งที พลันก็มีควันลอยออกมาจากจุดที่โดนน้ำมนต์สาดเข้าและส่งเสียงร้องโหยหวนแต่มันยังค่อยๆเดินเข้ามา พวกเราทุกคนต่างก็วิ่งลึกเข้าไปในถ้ำโดยไม่รู้เลยว่า จะเจอทางตันหรืออะไร แต่ในท้ายที่สุด ก็มีแสงเหมือนแสงของเปลวเทียนที่มันสว่างมากสาดส่องมาจากทิศทางหนึ่งของถ้ำเรารีบวิ่งไปที่นั่นทันที จนไปพบกับพระรูปหนึ่ง ใส่จีวรย้อมฝ้ายขาดลุ่งลิ่งร่างนั้นก็ผอมแห้ง คล้ายกับผีหาข้างนอกเช่นกันแต่สิ่งที่รู้สึกได้จากพระรูปนี้คือความเมตตาและการหลุดพ้น ท่านค่อยๆปลดอังสะ ที่สวมใส่ตัวในออกมาแล้วพูดว่ารับไป ฉับพลันทั้งพระทั้งโกรธก็หายไปเหลือเพียงแต่อังสะเก่าๆที่ตกอยู่ตรงหน้าเท่านั้น และเมื่อเราหยิบขึ้นมา ก็เป็นเวลาที่ไอ้ผีร้ายตามมาถึง เมื่อมันเห็นสิ่งที่อยู่ในมือ มันก็ถอยกลูออกไป ราวกับว่ามันแพ้ซึ่งอำนาจบารมี อยู่ๆมนต์ผ้าเหลืองขาดขาดผืนนี้ช่วยเราให้รอดจนได้ เราก็ค่อยๆเดินออกมา จนมาถึงปากถ้ำและไม่พบร่องรอยของผีร้ายนี่เลย จนกระทั่งออกมาจากป่า และเดินทางกลับ ได้อย่างปลอดภัย ในวันถัดมาสามวันกับการใช้ชีวิตในเมือง ที่ดูเหมือนจะปกติ แต่แล้วเรื่องร้ายๆก็เกิดขึ้น ในวันที่สี่ ผมนั้นนั่งกินข้าวแบบชิวๆ กับแฟนที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นั่งหันหน้าเข้าหากัน นั่นก็หมายความว่า ผมต้องมองหน้าแฟน และด้านหลังแฟน ส่วนแฟนผม เธอก็ต้องเห็นหน้าผม และด้านหลังผม อยู่ๆก็เหมือนเธอจ้องอะไรสักอย่าง แววตาตื่นกลัว ผมเห็นจากสีหน้าเธอ แฟนผมบอกว่า
ทัด ดูนั่นสิ คนไร้บ้านเร่ร่อน หรืออะไรน่ะ กำลังเดินเข้ามา น่าสงสารมาก
ผมจึงหันกลับไป หัวใจผมแทบหล่นไปที่ตะตุ่ม นั่นก็คือไอ้ตัวที่ผมเจอในป่ามันตามผมมาอีกแล้ว ด้วยท่าทางการเดินสภาพร่างกายยังกับซอมบี้ ผมมั่นใจทันทีว่านั่นคือมัน ผมคว้าแขนแฟนขึ้นมอเตอร์ไซค์บิดออกมาทันทีแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงอยู่ๆมันก็มาดักหน้า จนเรารถล้มวิ่งไปคนละทิศละทาง ผมรีบวิ่งไปดูแฟนซึ่งเธอก็ไม่ได้เจ็บหนักมาก เพราะความเร็วตอนนี้ ก็ไม่ได้ขับเร็วเท่าไหร่ เราจึงประคองกันวิ่งต่อ ซึ่งแฟนผม เธอก็ยังยิงคำถามไม่หยุดว่ามันคืออะไร แล้วทำไมต้องหนี แต่ผมเองนั้น ก็ไม่มีเวลาที่จะเล่าให้ฟัง เราหนีกันมาที่บ้านของผมปิดประตูหน้าต่างหมด ผ่านไปราวสามชั่วโมง ผมก็ได้ยินเสียง เหมือนคนทะเลาะกันอยู่หน้าบ้าน เมื่อชะโงกไปดู ผมเห็นหญิงสาวสบายเขียว กำลังยื้อหยุดฉุดกระชากกับไอ้ผีร้ายจากนรกนั่นอยู่ดูไปแล้วก็น่าจะเป็นผีบ้านผีเรือนหรืออาจจะเป็นนางตานี ที่อยู่หลังบ้านผมก็เป็นได้ สาวสบายเขียว เธอพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกันคนแก่หนังติดกระดูกนั่นให้ออกไปแต่ดูเหมือนว่ามันก็จะไม่ยอมลดละผมเห็นเธอท่องมนต์อะไรสักอย่าง พันก็มีม่านสีขาวขึ้นมา บังตรงทางเข้าแต่ผีร้ายพยายามแทรกตัวเข้ามา แล้วผลักสาวสบายเขียวอย่างแรง จนเธอเซล้มกลิ้งไปแล้วสลายหายไป ผมรู้ได้ทันทีว่า ตอนนี้มันสามารถเข้ามาได้ จนจะถึงตัวแล้ว เราจึงรีบออกทางหลังบ้านขับรถยนต์ลัดเลาะซอยมืดมา จนมีบางจังหวะ ที่ผ่านซอยต่างๆเราเห็นชายแก่นั่งยืนอยู่ทุกซอยที่เราขับรถผ่านจนมันกระโดดออกมาจากไหนไม่รู้ มาดักหน้ารถแฟนผมจึงบอกว่า
ทัด ชนไปเลย
ซึ่งเมื่อรถปะทะร่างชายแก่ มันก็กระเด็นออกไปตามแรงกระแทก กลิ้งไปไกลเป็นสิบเมตร เมื่อร่างหยุดสนิทมันก็ลุกขึ้นมาอีก ทำไมมันทนทายานแบบนี้แฟนผมพูดขึ้น
เราจะไปหาหมอธรรมกัน
เธอรู้จักอยู่ท่านหนึ่ง และบอกทางให้เราไป เมื่อมาถึงก็แลดูเหมือนกับว่าหมอธรรมจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเราจะมาและบอกให้รีบขึ้นมาก่อน จัดแจงเตรียมอุปกรณ์วงสายสิญจน์ต่างๆและเตรียมการปลุกเสกควายธนูอีกสองตัวไว้เตรียมต้อนรับผู้มาเยือนจากนรกตนนี้ เมื่อมันมาถึงพ่อหมอก็โยนควายธนูลงเรือนไปบังเกิดเป็นควายตัวใหญ่เขายาวโค้ง มันวิ่งเข้าชนชายแก่อย่างบ้าคลั่งไอ้ผีร้ายนั่น กระเด็นไปตามแรงชนแต่มันก็ลุกขึ้นมาได้ทุกครั้ง ไม่มีทีท่าว่าจะบาดเจ็บอะไรเลย เรียกได้ว่าแค่ทำให้มันกระเด็นไปเพียงเท่านั้น ไม่มีบาดแผลแม้แต่น้อย ไอ้นี่มันถึกได้โลวะ พ่อหมอพูดขึ้น งั้นเจอนี่หน่อย พ่อหมอหยิบหนังสือขึ้นมา แล้วบริกรรมคาถาพูดว่า นี่เป็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วที่ข้ามี ผมถามไปว่าอะไรพ่อหมอจึงบอกว่า เสือสมิงนะสิวะ สะกดไว้ตั้งแต่สมัยข้าเป็นพรานไม่รู้จะอยู่ไหมแต่ก็ต้องใช้ละวะไม่มีทางอื่นแล้ว ฉับพลันหนังสือเสือนั่นก็ขยายใหญ่ขึ้นจนปรากฏเป็นร่างคนซึ่งเป็นผู้หญิงแต่ปากกลับมีคมเขี้ยวและมีกรงเล็บที่ยาวเหมือนเสือบนใบหน้าบางจุดมีลายเสือโคร่งอยู่ด้วย ตอนนี้พ่อหมอนั่งเกร็งกระตุกไปทั้งตัวว่าคาถาเหมือนพยายามจะควบคุมอสูรร้ายตนนี้ เธอค่อยๆหันกลับไปทางผีตาแก่ที่เดินกระโผลกกระเผลกเข้ามา นางเสือร้ายส่งเสียงคำรามลั่น ก่อนที่จะพุ่งไปหาผีชายแก่อย่างรวดเร็ว แล้วใช้กรงเล็บตวัดใส่อย่างไม่ยั้ง จนร่างกายผีชายแก่เกิดบาดแผลมากมาย เสื้อผ้าขาดลุ่งลิ่ง เธอกระโจนใส่บนร่างชายแก่ และก้มลงกาดจนคอชายแก่มีเลือดไหลออกมา เหมือนว่าเรื่องราวกำลังจะคลี่คลายแต่มือของโคตรปอบหากอง ที่ขาดไปนั้นกลับไต่มาหาพวกเราตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ฟาดไปที่คอพ่อหมอ เมื่อพ่อหมอไม่มีสมาธินางสมิงสาวก็หยุดนิ่งอยู่บนร่างชายแก่ ไม่นานคอที่ขาดของผีหากอมนั้น ก็ค่อยๆกลับมาต่อกันอีกครั้ง ผีชายแก่ค่อยๆดันร่างเสือสมิงที่นั่งสงบนิ่งออกไปช้าๆและค่อยๆลุกขึ้นและพูดด้วยอย่างเยือกเย็นว่า เอาของมึงกลับไป พลางเอามือไปจับที่หัวของผู้หญิง ครึ่งคนครึ่งเสือนั่นและว่าคาถานางขยับตัวได้อีกครั้ง และเปลี่ยนเป้าหมายมาทางพวกเรา ผมเห็นท่าไม่ดี จึงพยายามดึงมือของปอบหากอบ ที่บีบคอพ่อหมอออกแต่มันก็ไม่ทันการหมอทำได้ขาดใจตายไปแล้วผมกอดกับแฟนหลับตา คิดว่าคืนนี้น่าจะเป็นคืนสุดท้าย แล้วก็มีแสงสีเหลืองลอดออกมา จากกระเป๋ากางเกงผมผมรู้สึกอุ่นอย่างบอกไม่ถูก ผมคำดูและเอาออกมา มันคือผ้าอังสา ของพระป่า ที่ได้เจอตอนเข้าป่า เมื่อนางเสือไล่เข้ามาใกล้ มันก็ถูกอำนาจพระพุทธคุณดีดจนกระเด็นออกไป เธอพยายามจะเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ แสงนั้นก็แผ่จ้าขึ้นจนร่างกายของเธอลุกไหม้ และสลายไป ส่วนผีหากล่อง ก็พยายามจะเข้ามาเช่นกันแต่มันก็ต้องชะงักกับเสียงเสียงหนึ่ง ที่พูดขึ้นมาว่า จะก่อกรรมทำเวรไปถึงไหน ลำพังสถานภาพตอนนี้ก็ไม่รู้จะชดใช้กรรมหมดเมื่อไหร่ ต้องตกอยู่ในสภาพเวทนา ไม่มีวันตาย ไม่มีวันหลุดพ้น แตกดับไม่ได้แบบนี้ สุดท้ายแล้ว ชีวิตนิรันดร์ที่โยมคาดหวังกลับกลายเป็นความทุกข์ที่ไม่มีวันจบสิ้น ความทุกข์ที่จองจำตัวโยมเอง มานับร้อยร้อยปี โยมยังไม่พออีกหรือ สิ้นเสียง ปอบหากอง ก็มีท่าทางสงบลง และทรุดลงนั่ง เสียงนั้นดังขึ้นต่อมา ในเมื่อหลุดพ้นไม่ได้ ไปไหนไม่ได้ ก็อย่าสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มเพื่อวันใดวันหนึ่ง ที่มีคนมาปลดปล่อยโยมได้จะได้ไม่ต้องทนใช้กรรม ที่มันหนักหนาต่อไปในนรก สิ้นเสียง ปอบหากอง ก็ค่อยๆล่างจางหายไปเรื่องนี้ทำให้ผม ปรับความคิดบางอย่างได้ ผมเคยคิดว่า ถ้ามีชีวิตเป็นอมตะได้คงดี แต่จากที่เห็นแล้ว มันกลับมีความหมายน้อยกว่า ชีวิตปกติ ที่เป็นอยู่ตอนนี้เสียอีก จะมีประโยชน์อะไรถ้าอยู่ไป โดยไม่มีจุดหมาย ไม่เหลือความเป็นมนุษย์สุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นความทุกข์ ที่ไม่มีวันหลุดพ้นแทน หลังจากวันนั้นผมกับแฟน เราก็ไม่เคยได้เจอปอบหากอมนั้นอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ